ราศีที่ในช่วงนี้ได้แฟนเด็กได้แก่ชาวราศีมังกรฟันธงครับ คือปกติชาวราศีมังกรเนี่ย ก็มักเป็นราศีที่กินเด็กอยู่แล้ว คือโดยสถิตินะครับเพราะฉะนั้น จะต้องชี้เห็นว่า นับตั้งแต่เดือนกันยายนปีที่แล้วใครอยู่ราศีมังกรและเป็นโสด คุณจะถูกคนตื้อเด็กเข้ามาตื้อโดยเฉพาะคนอื่นๆน่ากลัวแต่คุณอาจจะชอบ หรือไม่ชอบก็แล้วแต่คุณประเด็นสำคัญเลยนะครับผมวิเคราะห์ว่ามีเด็กเข้ามาเนี่ยเป็นเพราะว่าดาวอังคารยกมะเร็งชะตาไงครับ แล้วมีความแปรปรวนไม่แน่นอนดารานักแสดง ไปเล่นละครแล้วมี คนมาเกี่ยวข้องสัมพันธ์เป็นเด็กในบทละคร หรืองาน ที่อาจจะรับงานที่เกี่ยวข้องกับเด็กเพราะช่วงนี้วันเด็กด้วยนะครับอาจจะมีงานมีอีเวนต์มีกิจกรรมต่างๆมีสินค้าและบริการอาจจะมีผลต่อการที่คุณได้งานลักษณะอย่างนี้ไม่ใช่แปลว่าแค่เรื่องของแฟนเด็กอย่างเดียวนะครับ แต่ผมยืนยันนะว่าถ้าใครเป็นโสด คุณจะเจอคู่หรือเจอคนรู้ใจที่ชัดเจน ก็คือต้องสองตุลาคมถึงยี่สิบสองธันวาคมนู่นแหละครับ ขอให้พิจารณาช่วงนั้นเป็นเรื่องหลักเอาละครับ ด้วยเหตุผลทั้งหมดทั้งมวลที่ว่ามานี้ จึงนำมาเป็นบทสรุปในทางโหราศาสตร์แบบฟันธงที่ว่า ราศีที่ในช่วงนี้ได้แฟนเด็กได้แก่ชาวราศีมังกรฟันธงครับ